วันนี้ต้อนรับสู่วันหยุดของเราอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาดูหนัง สไปเดอร์แมน No Way Home ตอนนี้เราก็อยู่ในโรงหนังเมเจอร์นะจ๊ะเห็นว่าเฮียเมเจอร์ตรงไหนวะสัตว์ <laughs> โอเคเอาว่าโรงหนังเมเจอร์แล้วกันโอเควันนี้เราไม่ได้ดูหนังในค่ายสีฟ้าแล้ว เพราะว่าอะไรเดี๋ยวมีคำตอบให้ แต่ตอนนี้ขออนุญาตซื้อตั๋วก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ซื้อตั๋วได้แล้ว ก็คือ ที่ผมจะมาบอกคือลูกค้าคนไหนที่เป็น True ใครที่เป็นลูกค้า True อ่ะมาดูเมเจอร์มันมีส่วนลดนะเว้ย ตอนนี้มีส่วนลดนะครับแล้วก็เมเจอร์สามารถซื้อด้วย True Wallet ได้ละเยี่ยม เป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวพาวแก้วเราไม่ต้องจับเงินเลย นะฮะ แต่เป็นเรื่องที่ดีใช่เป็นเรื่องที่ดีจริงๆ ตอนนี้ผมก็จ่ายด้วย True Wallet ไปแล้วนะครับผมในเมเจอร์ที่ระยองเราจะไปดู Spider-Man No Way Home กันเดี๋ยวมาพูดคุยหลังดูจบกันดีกว่า ฮะ ก็สวัสดีทุกลูกเพจทุกท่านด้วยนะครับผมอันนี้มาดูแล้วนะครับผมไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้งนี่ Spider-Man No Way Home นี่ กูกลบ spoil ทุกแบบอีเหี้ย กูหลบ spoil จริงๆ กูไม่ดู spoil เหี้ยเลย กูแทบจะดีหาย เนี่ยถ้ากูตั้งอัลกอริทึมของ YouTube ได้ว่าจะไม่ดูอะไรเกี่ยวกับ Spider-Man เนี่ย ก่อนที่จะถึงวันฉายอะไอ้เหี้ย กูตั้งไปแล้ว แต่นี่ก็คือผมไม่ได้ดู spoil เลยขนาดตัวอย่างที่สองอะแทบจะไม่ได้ดูเลยจริงๆไม่ได้เกาะนี่ไม่เจาะตัวอย่างอะไรเลย นะฮะเพื่อจะมาดูนี่รักจริงเหี้ย Spider-Man เนี่ย ก็ชอบ Iron Man กูชอบทุกตัวแหละ โอเคเราเข้าโรงหนังกันดีกว่านะครับผมตอนนี้น่าจะอยู่ในช่วงโฆษณาของโรงหนังเพราะผมซื้อตอน รอบเที่ยงครึ่ง โอเค เราเข้าโรงหนังนะปิดโทรศัพท์ก่อนเข้าโรงหนังด้วยห้าม spoil นะอีกควายไปละบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันตอนออก เราดูจบเลยอีเหี้ย ไอ้สัตว์กู <laughs> อยากพูดว่าอีเหี้ยดังๆกูอยากมาดูกับเพื่อนมากเลยแม่งเอ้ยจะดูคนเดียวอ๋อคุณตอนนี้ผมหัวจะระเบิดไอ้โอ้โห ตายแล้วแต่ละปวดหัวมากปวดหัวมาก คือไม่ได้เป็นไมเกรนนะเว้ยคือเป็นปวดหัวที่เป็นความสุขอะไอ้เหี้ยแม่ง เฮ้ยมันเป็นอะไรที่เฮ้ยมึงเฮ้ยคุณต้องมาดูผมให้10เต็มเดี๋ยวไปกลับไปรีวิวในห้องแต่ตอนนี้ขนลุกไม่หยุดเลยยึดแค่ โอ้ โอ้โอ้ไอ้เหี้ยไม่ไหวละ ไม่ไหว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 โอ้ยหัวใจจะวายตายโอ้ยผมบอกเลยว่าคุณจะไม่ผิดหวัง อีกแน่นอน ไม่ผิดหวังกับมาเวลแน่นอนครับผม เหี้ยขนลุก <laughs> กลับไปห้องแล้วไปรีวิวกันดีกว่าไอ้เหี้ยโอเคกูเจอปัญหาเดิม ไอ้เหี้ย ทางลงทางไหนวะ เนี่ยมาเซ็นทรัลเนี่ยเป็นตลอดเลย ผมหลงทางเดิน กลับ ใช่จำไม่ได้เลยไอ้เหี้ยเอ้ยดูหนังตั้ง2 ชั่วโมงกว่า แต่ความรู้สึกนะ มันประมาณว่า จบแล้วเหรอ นั่นแหละครับจบแล้ว
เครือข่าย
เป็นความรู้สึกนะจริงๆเลยนะฮะ
จะปลูกฝังเด็กครับ
เรา หาที่ลงอ่ะ
รุ่นเล็กๆ
<laughs> ทางลงทางไหนวะเหี้ย
ที่
โอเค เสียงดังมากเลยอ่ะเราหาที่ว่างๆคุยกันดีกว่าเนาะ โอ้ย หัวใจจะว่า เด็กๆคือ ตอนนี้มากินข้าวก่อนโอ้โหคุณนั่งไป2 ชั่วโมง กูเลยเขารู้สึกคือเหี้ยเหมือนได้ดูหนังแบบยาวแบบเต็มที่ผมว่าหนังต่อไปว่าต้อง3 ชั่วโมงขึ้นไปถึงจะ เล่าเรื่องให้ดีขึ้น ตอนนี้บอกตรงว่ามันไม่ยืด รีวิวเลยนะครับรีวิวตรงๆว่าใครจะไปดู มันไม่ยืดยาว เรื่องคือกระชับแบบพอดีมากมาเวลทำดีมากทั้ง DC ทั้งมาเวลทั้ง Disney ทั้ง Sony ทำดีมาก เนื้อเรื่องไม่ยืดยาวเกินไปครับผมเล่ากระชับกระฉับกระเฉงมาก แล้วคุณจะได้เจอความเซอร์ไพรส์เยอะมากเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนไม่ไหวแล้วหิว เราถึงห้องแล้วเรียบร้อยเราหาพื้นที่ก่อน ตรงนี้แหละ ชืบ โอเคเปิดไฟปั๊บขออนุญาตนะครับสักแป๊บนึงคือเรียวจัดเลยเรียวจัดถ้าเปิดพัดลมไปด้วยมันจะคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง โอ้ยกินพื้นที่ที่หลังกูอีกแล้วปึ๊บโอเคถึงแล้ว คือ ใช่กูเปิดพัดลมด้วย ก็ จากที่เราไปดู Spider-Man No Way Home มาเมื่อกี้ ทุกคนไม่ได้โฟกัสกูแน่นอนทุกคนโฟกัสพัดลมไอ้สัส คือผมบอกก่อนเลยว่าเป็นอะไรที่ว้าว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 คุณต้องไปดูแน่นอนเป็นหนังที่ดีที่สุด รู้สึกว่าจะกลบหนังทุกเรื่องแล้วมั้งThe Matrix เพิ่งเข้าไปวันก่อนเนี่ยกูยังไม่ได้ดูเลย ใช่ มันมีหนังเรื่องนี้ด้วยเหรอ ก็มันไม่ใช่สำคัญคือคุณต้องไปดูเป็นหนังที่ดีที่สุดในรอบปี มาเวลไม่เคยทำให้ผมผิดหวังก็มีผิดหวังบ้างตอนที่Avengers Endgame แต่นี่คุณจะไม่เคยผิดหวังคุณจะไม่ผิดหวังเลยถ้าคุณหวังอะไรไปนี่ขนาดผมเป็นคนที่จะพยายามไม่หวัง ในเรื่องเขาก็พยายามพูด นี่ขอนิดนึงแล้วกันเป็นเกร็ดในเรื่องนิดนึงคือเขาพยายามพูดว่าถ้าเราไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันมากเราก็จะไม่ผิดหวังใช่ไหมนี่ หนังพยายามจะบอกเราก็คือคุณอย่าไปคาดหวังอันนี้กับมันมากคุณจะได้ไม่ต้องผิดหวัง เขาบอกเราทุกอย่างเลยในมาเวลเนี่ยแล้ว แล้วคือผมไม่ผิดหวังนะในส่วนตัวผมไม่ผิดหวังนะเพราะว่าผมอะ เอาตรงคือหลบ spoil ตั้งแต่ตอนนั้นอะตั้งแต่ตอนกูอยู่บ้านอะ ตอนนี้โอ้โหโคตรร้อนเลยเหี้ย แต่ตอนนี้คือหลบ spoil ทุกอย่างโอ้ย เรียวเรียวเชี่ย คือหลบ spoil ตั้งแต่ trailer หนึ่ง trailer หนึ่งดูใช่ไหมตัวอย่างที่หนึ่งตัวอย่างที่สองไม่ดู ออกมาคือไม่ดู พี่เจมส์ จะ spoil แค่คำพูดที่เขาว่า โซนี่กับมาเวลพยายาม ตีกันเรื่อง จะให้เห็นสไปเดอร์แมนสามคน ผมก็ไม่ดู ไม่ดู แล้วผมจะบอกก่อนว่าคุณอย่าไปคาดหวัง นะ อย่าคาดหวังมาก แล้วคุณจะรู้สึกว้าวผมนั่งในโรงอ่ะ คุณคนด้านหลังอ่ะ คือไอ้เหี้ยเอ้ย คนข้างหลังในโรงมันแบบเขาไปดูกับแฟนแล้วเนี่ยแม่งไม่อิน มึงถ้ากูเป็นเพื่อนมึงอ่ะกูเกทุกตอนเลยเหี้ยกูไปดูคนเดียวอ่ะเออ แล้วแบบเหี้ยแบบเอ้ยมึงเอ้ยเนี่ยในโรงกูอย่างงี้ พยายามกรี๊ดแบบ ไม่ให้เขารบกวนคนอื่นอ่ะไอ้เหี้ย คือ กูจิกอยู่อย่างเงี้ยกูจิก โลงอยู่อย่างเงี้ย ต้องไปดู ต้องไปดูแล้วผมจำได้วันตอนที่ผมทำคลิปไปเมื่อตอนนั้นอะ ครั้งที่แล้วที่จะมาดู trailer ของ Spider-Man No Way Home อะ ที่บอกว่าเนทเพื่อน Spider-Man อะเออ ไอเนทอะเอ้ยบอกก่อนเลยว่า เนทแม่งเจ๋งแต่เสียดายโดนตัดบทแล้วครับ เรียบร้อย เขาน่าจะไปได้ไกลกว่านี้นะ ก็ โอเค วันนี้จะเป็นคลิปรีวิวแบบไม่มี spoil เราไปดูคลิปรีวิวแบบมี spoil อีกคลิปหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำไว้ให้นะ งั้นวันนี้ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นตื่นเต้นมากแต่คันปากก็อยากจะพูดแต่ spoil คลิปนั้นกันเอาเป็นคลิปหลังดูแล้วกัน อันนี้คือรีวิวรีบมารีวิวเลยนะฮะรีบกลับห้องมารีวิวเลยเนี่ย ยังอินอยู่เลยอะ่ะเอ้ยเป็นโอ้โหไม่จะมีอะไรดีกว่านี้แล้วอ่ะเออ คุณต้องไปดูนะครับ ถ้าใคร อยากคุยอะไร แต่ถ้าจะไป spoil ไปอีกคลิปหนึ่งนะ แต่ถ้าอันนี้ไม่เป็น spoil นะ ห้าม spoil กันนะในคลิปนี้ถ้าใครมาดูในคลิปผม กูก็ไม่ได้หวังว่าใครจะมาดูคลิปกูด้วยสัตว์กูจะไม่ต้องผิดหวังไง ก็ ใครอยากคอมเมนต์อะไร คุยกัน เราก็จะมาดูทุกคอมเมนต์ ว่ามันจะเป็นยังไง เออว่ามันจะเวอร์ว้าเวอร์ว้าแต่ห้าม spoil you know กูหลบ spoil ทุกอย่าง ขอร้องเรื่องนี้ ขอร้อง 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 โอเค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  วันนี้ คลิปตรงนี้ก็ขอจบเท่านี้ เราไปต่อคลิปที่เป็นคลิปรีวิวแบบ spoil กันดีกว่านะครับผม โอเค ไปนะ บาย อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ใช้ชีวิตสำหรับกูต่อไปกูจะได้ไม่ต้องเครียดไอ้เหี้ยไป เราไปทำอีกคลิปหนึ่งกันดีกว่า